โกหกสีขาวก็คือโกหก เราเรียนรู้จากเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตว่าความจริงเป็นสิ่งสำคัญทำให้เราไม่เดินทางลัด ไม่เล่นเกมโดยใช้กติกาที่ตั้งเอาเอง หากคุณบรรลุความสำเร็จอย่างไม่ยุติธรรมและไม่ตรงไปตรงมา นั่นไม่ถือเป็นความสำเร็จ มิเชล โอบามา การโกหกมีหลายแบบ บ้างเป็นเรื่องเล็กๆ ที่ไม่สลักสำคัญ บ้างใหญ่โตและมีผลร้ายแรง แต่การโกหกก็คือการโกหก แม้แต่ที่เรียกว่าโกหกสีขาว ไวท์ไลน์ หรือโกหกด้วยเจตนาดีก็ตาม มีคนจำนวนมากมีความสุขกับการใช้ชีวิตโกหกหลอกลวงทำนองนี้ คุณจะทำหรือพูดอย่างไรก็ได้ แต่ถ้าเลือกเส้นทางโกหกหลอกลวง ความสำเร็จที่ได้รับก็จะเป็นสิ่งจอมปลอม ชัยชนะที่ได้นั้นก็ไม่มีความหมาย ความสำเร็จที่ปราศจากความซื่อตรง เปรียบเหมือนการสร้างบ้านที่ไม่มีรากฐาน เมื่อถึงเวลาหนึ่ง มันก็จะแตกร้าวพังทลายลงในที่สุด จงเชี่ยวชาญอะไรสักอย่าง อย่าแสวงหาความเชี่ยวชาญในหลายด้านมากเกินไป จนไม่ชำนาญอะไรสักอย่าง และพึงมองว่าชีวิตคือการเรียนรู้อย่างไม่จบสิ้น เดนิส เวสเลย์ คุณจะประสบความสำเร็จได้หากเลิกเก่งในสิ่งที่ไม่ควรจะเก่ง เช่น ขี้อวด ไม่ฟังเสียงใคร หรือเกียจค้าน แล้วให้โอกาสตัวเองได้ทำสิ่งที่คุณอยากจะเก่งจริงๆ การเป็นผู้เชี่ยวชาญได้นั้นต้องอาศัยทั้งเวลาและการฝึกฝน จงพยายาม พยายาม พยายาม แล้วก็พยายามต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีความสำเร็จเพียงชั่วข้ามคืน คุณต้องตั้งใจฝึกฝนซ้ำๆ แล้วรับฟังความคิดเห็นและการชี้แนะ ที่สำคัญที่สุด คุณต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดและความล้มเหลวให้มากที่สุด และจงสอนผู้อื่นในสิ่งที่คุณอยากเก่งและชำนาญ การแบ่งปันความเข้าใจประสบการณ์และความรู้แก่ผู้อื่น จะช่วยให้คุณค่อยๆซึมซับและเข้าใจสิ่งที่ถ่ายทอดให้ผู้อื่นมากยิ่งขึ้น ขอโทษอย่างจริงใจ เราต้องเป็นผู้ใหญ่พอที่จะยอมรับความผิดพลาด ฉลาดพอที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด และเข้มแข็งพอที่จะแก้ไขความผิดพลาด จอห์น ซี แม็กเวลล์ การยกมือยอมรับว่าตนได้ทำผิดพลาดไป และขออภัยนั้นเป็นเครื่องหมายแสดงว่าคนผู้นั้นมีวุฒิภาวะและมีปัญญา ทำไมการขอโทษจึงเป็นเรื่องยากนัก คุณกลัวอะไรหรือครับ การกล่าวคำขอโทษไม่ได้ทำให้คุณกลายเป็นคนอ่อนแอ คำขอโทษ และการขอให้ยกโทษให้นั้น มันเหมือนการปลดเปลื้องให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกผิด การขอโทษอย่างจริงใจ 1. ขอโทษผู้อื่นเสมอเมื่อทำอะไรผิด 2. เปิดใจยอมรับความผิด และถ้าจำเป็นควรแสดงการขอโทษต่อหน้าผู้อื่น หรือในที่สาธารณะ 3. ต้องขอโทษด้วยใจจริง และตั้งใจกล่าวคำขอโทษนั้นออกมา 4. ขอแก้ไขความผิดนั้นให้ถูกต้อง มิตรภาพที่ยาวนาน มิตรภาพที่แท้จริงมีคุณค่าอันงดงามที่สุดอย่างหนึ่งคือ ต่างก็มีความเข้าใจในกันและกัน ลูเซียส เซเนกา อย่าปล่อยให้หญ้ารกชันบนเส้นทางสายมิตรภาพ ซึ่งหมายถึงคุณต้องทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อรักษามิตรภาพเอาไว้ มิตรภาพที่ยาวนานเป็นพื้นฐานที่ดียิ่งของชีวิต เป็นเรื่องวิเศษที่คุณมีใครบางคนให้ได้ติดต่อ พูดคุยได้ยามที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม เพื่อนช่วยคุณตระหนักว่าคุณเป็นใครผ่านความทรงจำและประสบการณ์ที่เคยมีร่วมกันมา ตั้งแต่ความฝันอันสดใสสวยงาม ไปจนกระทั่งความลับดำมืดที่สุดของคุณเอง จงทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อรักษามิตรภาพเอาไว้ ฝึกมองภาพรวม พยายามมองเป้าหมายที่เป็นภาพรวมเอาไว้ เพื่อจะได้คงเห็นภาพรวมเช่นนั้นเสมอ เวลาที่มีเรื่องยิบย่อยยุ่งยากเข้ามาแทรกระหว่างทาง ริชาร์ด คาร์สัน ทำไมคุณถึงติดอยู่กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องในขณะที่มีเรื่องอื่นสำคัญกว่าอีกตั้งเยอะ ถ้าคุณกำลังต่อสู้ดิ้นรนเพื่อได้สิ่งต่างๆเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ แล้วรู้สึกเครียดเลยพาลโกรธไปหมดทุกอย่าง อย่าลืมว่าชีวิตนี้สั้นนัก ตอนที่กำลังนอนรอความตายอยู่บนเตียง คุณคงไม่สนใจหรอกว่าจะมีใครแย่งตำแหน่งงานของคุณหรือเปล่า ถามตัวคุณเองว่า พรุ่งนี้เรื่องนี้ยังจะสำคัญกับคุณไหม แล้วสัปดาห์หน้าล่ะ ปีหน้าล่ะ มันจะยังสำคัญอยู่ไหม เปิดรับเทคโนโลยี เปิดรับอนาคต เทคโนโลยีเป็นเหมือนแคมป์ไฟ ที่พวกเรานั่งล้อมวงแล้วผลัดกันเล่าเรื่องราวสู่กันฟัง ลอรี่ อันเดอร์สัน โลกรอบตัวเราอาศัยเทคโนโลยีเป็นพื้นฐานมากขึ้นเรื่อยๆ วัตถุสิ่งของต่างๆที่เคยปรากฏในนิยายวิทยาศาสตร์เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตอนนี้กลายเป็นสิ่งที่มีอยู่ทั่วไป เทคโนโลยีเป็นสิ่งแปลกประหลาด ด้านหนึ่งมันให้คุณแก่เรา ในขณะอีกด้านหนึ่งก็ให้โทษแก่เราเช่นกัน เทคโนโลยีอาจทำให้เราวุ่นวาย ปั่นป่วนได้พอๆกับที่ช่วยให้เรามีอิสระเสรีมากขึ้น การเปิดรับเทคโนโลยีที่ให้ประโยชน์ในแง่บวกจะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้คุณติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอกได้กว้างขึ้น มีความรอบรู้และประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น พยายามจนกว่าจะสำเร็จ ความอ่อนแอที่สุดของมนุษย์คือการยอมแพ้ วิธีประสบความสำเร็จที่แน่นอนที่สุดคือ พยายามต่อไปจนสำเร็จ โทมัส เอ เอดิสัน เมื่อคุณพยายามจะบรรลุความสำเร็จอะไรสักอย่างในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณใฝ่ฝันเอาไว้ คุณต้องไม่หยุดพยายามและต้องไม่ยอมแพ้เร็วเกินไป คุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณก้าวเข้าใกล้เส้นชัยมากน้อยแค่ไหนแล้ว แทนที่จะล้มเลิกจงยืนหยัดทำต่อไป จงเป็นคนที่มีความภาคเพียรไม่ย่อท้อ สู้ต่อไปไม่ว่าคนอื่นๆจะเลิกต่อสู้แล้วก็ตาม การยืนหยัดอย่างเด็ดเดี่ยวจะพาคุณเข้าเส้นชัยในที่สุด ต้องไม่หยุดพยายามและต้องไม่ยอมแพ้เร็วเกินไป สู้ๆ เลิกเสพติด อะไรก็ตามที่คุณหมกมุ่นอยู่กับมัน บ้าทำมันมาก เสียจนไม่มีเวลาทำสิ่งที่ต้องทำกับครอบครัว เพื่อน โรงเรียน งานนั้นเป็นอาการที่เรียกได้ว่าเสพติด และการส่งข้อความผ่านทางเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ก็เข้าข่ายนี้อย่างยิ่ง เดล อาร์เชอร์ ในชีวิตเราทุกคนมีแนวโน้มที่จะเดือดร้อน หรือเป็นทุกข์กับการเสพติดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การเสพติดอะไรบางอย่างอาจดูเหมือนไม่มีอันตราย แต่บางอย่างก็สามารถทำให้คุณเสียชีวิตได้จริงๆ สิ่งเสพติดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล้า บุหรี่ เกม หรือแม้แต่อุดมการณ์ แล้วคุณล่ะครับ เสพติดอะไรอยู่ ปล่อยให้มือเปื้อนดินบ้าง มองธรรมชาติให้ลึกซึ้งแล้วคุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีขึ้น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ การอยู่ใกล้หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีต้นไม้เขียวขจี ช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลได้ คนญี่ปุ่นเรียกว่าการอาบป่า แสงแดดตามธรรมชาติจะให้วิตามินดี ที่จำเป็นต่อร่างกายในปริมาณที่มาก ซึ่งจะช่วยคุณมีผิวพรรณที่แข็งแรง ดูสดใสสุขภาพดี ปอดจะได้รับอากาศบริสุทธิ์ที่จะไปช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้น ธรรมชาติช่วยทำให้คุณสงบลง ให้มีความอดทน และให้เวลากับสรรพสิ่งในธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรา ต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างช้าๆตามฤดูกาลที่ผันผ่าน การได้รู้จักต้นไม้ผมจึงเข้าใจความหมายของคำว่าความอดทน การได้รู้จักต้นหญ้าผมจึงซาบซึ้งกับคำว่าความทนทาน การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ ช่วยเปิดใจคุณให้กว้างขึ้น และคิดอะไรได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องฉลาดไปทุกเรื่อง มนุษย์ทุกคนล้วนเป็นอัจฉริยะ ถ้าเราตัดสินปลาจากความสามารถในการปีนต้นไม้ มันคงเฝ้าคิดไปตลอดชีวิตว่าตัวมันนั้นโง่ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เมื่อพูดถึงศักยภาพของสมอง สมองคนเรามีพลังโดดเด่นในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่อาจด้อยในอีกเรื่อง คุณอาจจะเก่งในการแก้ปัญหางานที่ยากๆในสายงานของคุณได้อย่างสบาย แต่กลับมีปัญหาในการรับมือกับสารพัดคำถามของลูกๆ สมองคนเราประกอบด้วยความสามารถหลักๆ 10 ด้าน ที่ประกอบไปด้วยความสามารถย่อยๆอีก 70 อย่าง คนเราไม่จำเป็นต้องใช้ความสามารถที่ดีทั้ง 70 อย่างนั้น ความสามารถและความท้าทายไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณฉลาดแค่ไหน แต่ต้องรู้ว่าคุณจำเป็นต้องมีทักษะของความฉลาดด้านใดบ้าง จึงจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในแง่มุมต่างๆของชีวิตได้